รับงานออกแบบบันไดไฟฟ้าอัตโนมัติ Autostep ReverseEngineering โดยใช้ 3DScanner บริษัทในเครือของบริษัท เมอร์เซเดส-เบนซ์ ประเทศไทย จำกัด และบริษัท เมอร์เซเดส-เบนซ์ กรุ๊ป เอจี โรงงาน เมอร์เซเดส-เบนซ์ แมนูแฟคเจอริ่ง ประเทศไทย จำกัด จังหวัดสมุทรปราการ ผลิตและจำหน่ายรวมไปถึงผู้ให้บริการติดตั้งบันไดไฟฟ้าอัตโนมัติ Autostep สำหรับรถยนต์หลากหลายรุ่น โดยเฉพาะรถ MPV หรู เช่น Mercedes-Benz เพื่อให้ทุกก้าวของการเดินทางของคุณเต็มไปด้วยความสะดวกสบาย ในการออกแบบชิ้นส่วน พาร์ทบันไดไฟฟ้าอัตโนมัติ ภายในรถที่มี shape รูปร่างซับซ้อน และมีความละเอียด อาทิเบาะนั่งและอุปกรณ์ตกแต่งภายในรถยนต์อุปกรณ์ต่างๆ เกี่ยวกับพาร์ทบันไดไฟฟ้าอัตโนมัติ เป็นต้น นั้นทำได้ยาก จึงเป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องใช้วิศวกรด้านดีไซน์ที่มีประสบการณ์สูง ส่วนใหญ่งานต้นแบบจะไม่มี Drawing กำหนดบริเวณ shape รูปร่าง parting ที่มีมุมองศา ลักษณะ freeform ที่ซับซ้อนยากจะหาเครื่องมือวัดธรรมดา มาวัดเพื่อทำการดีไซน์ได้ ซึ่งบางครั้งอาจเกิดการออกแบบและกระบวนการผลิตที่ผิดพลาด ส่งผลเสียหายตามมาได้ Solution ใช้เครื่อง 3D Scan ที่มีความละเอียดสูงระดับ 10-50 ไมครอน ที่มีเทคโนโลยีเลเซอร์ LED Blue Light ความละเอียดในการสแกน 3D ลอกผิวหน้าของชิ้นส่วนของพาร์ทบันไดไฟฟ้าอัตโนมัติ ภายในรถประกอบไปด้วย shape และตำแหน่งองศาในแต่ละจุด แล้ว ReverseEngineering สร้าง Appearance Surface และกำหนดตำแหน่งขององศาด้วย 3D CAD โดยวิศวกร ซึ่งจะได้ข้อมูลอาทิ shape และตำแหน่งด้านดีไซน์ที่ไร้ข้อผิดพลาดนำไปสู่ขั้นตอนในการออกแบบ และสร้างพาร์ทต้นแบบกำหนด Drawing สั่งผลิตอย่างมีคุณภาพ โดยทุกขั้นตอนได้มีการ Verify อ้างอิงกับ Master อาทิ Drawing และ 3D CAD ต้นแบบ เพื่อเช็ค NG บริเวณ Appearance ผิว shape ทั่วทั้งชิ้นงาน และจุด Center Fit ประกอบจะได้ผลลัพธ์ในรูปแบบ Inspection Report เพื่อยืนยันความถูกต้อง ไม่เสียเวลาช่วยลดต้นทุนการซื้อนำเข้าจากต่างประเทศ ผลงานดังกล่าวสร้างความประทับใจ ซึ่งปัจจุบันเป็นลูกค้า 3D Scanner และระบบ CAD/CAM ของบริษัท QUICKDESIGN ของเรา
บริษัท QUICKDESIGN เป็นผู้แทนจำหน่ายแอปพลิเคชันคอมพิวเตอร์และ automation machine ที่บริการให้คำปรึกษาด้านการออกแบบเครื่องกลและการผลิตโดยวิศวกรมืออาชีพ ให้บริการครบวงจรอาทิ 1. รับงานปริ้น 3D ชิ้นงานพลาสติก โลหะ ยาง ชิ้นงานที่มีขนาดเล็กจนถึงขนาดใหญ่ด้วยเครื่อง 3D Printer รองรับทุกเทคโนโลยีรองรับงานที่หลากหลายทุกอุตสาหกรรม 2. รับงานสแกน 3D มีบริการ On-site Service ภายในเวลาที่รวดเร็ว สนใจติดต่อบริษัท QUICKDESIGN โดยตรง ฮอตไลน์ โทร 081-310-6445 และ 086-332-6762 เบอร์ออฟฟิศ 02-993-8845
ที่ QUICKDESIGN ของเรา ทางทีมงานของเราสแกนและทำวิศวกรรมย้อนกลับหลายพันชิ้นงานในทุกๆปี จึงทำให้เรากลายเป็นบริษัทรับสแกนสามมิติที่โดดเด่นในประเทศไทย เราสแกนและทำวิศวกรรมย้อนกลับสิ่งเล็กๆ เช่น ชิ้นส่วนนาฬิกา หรือชิ้นใหญ่ๆ เช่น รถไฟและเครื่องบิน เราสแกนหินและต้นไม้เพื่องานศิลป์ งานสแกนของเราทุกๆวันจะแตกต่างกันออกไป ลูกค้าบางคนต้องการเพียงไฟล์สแกน บางคนต้องการข้อมูลหรือแบบทางวิศวกรรม ทางเรายังรับตรวจสอบชิ้นงานแบบเต็มรูปแบบ เรามีทางออกให้สำหรับทุกคน เราสามารถช่วยคุณในด้านแบบวิศวกรรม CAD ในการสแกนเราให้ราคาพิเศษแก่ทุกคน ปกติแล้วการวาดแบบจำลองสามมิติขึ้นใหม่ทั้งหมดใช้เวลานาน หากเรามีต้นแบบอยู่แล้ว แต่ต้องการปรับปรุงหรือผลิตซ้ำ เพียงใช้เครื่อง 3D สแกน เก็บข้อมูล สามารถประหยัดเวลาไปมากกว่าครึ่ง ไม่ต้องเรียนรู้การเขียน CAD นอกจากนี้ทาง QUICKDESIGN ของเราให้บริการสแกนงานด้วยเครื่องสแกนระบบเลเซอร์ ภายในเวลาที่รวดเร็ว เพื่อนำ Point STL Polygon เส้น Spline จากโครงงานจริงไปขึ้นต้นแบบไฟล์ 3D จาก Drawing 2D และ Print 3D ขึ้นชิ้นส่วน ABS PLA การประยุกต์ใช้เครื่อง 3D Scanner กับงานแอปพลิเคชันที่เป็นลักษณะของการ Verify สามารถเปรียบเทียบ 3D CAD ที่ได้จากการสแกนงานต้นแบบกับงาน sample เพื่อหาจุด NG บกพร่อง อาทิ จุดโก่ง งอ หนา บาง Error จากต้นแบบไปทำตาราง report มาตรฐาน ขอขอบคุณลูกค้าที่เอื้อเฟื้อสถานที่ศูนย์วิจัยพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรม